ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทย นะครับถือว่าโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะของเซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ ครับเมื่อวันที่16เนาะพี่น้องเนาะ16พย2567รัฐบาลไทยเฮาออก187221ครับเลขล่างก็ออก38เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง ครับหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมี48ใกล้เคียง <laughs> ครับวันที่16พย2567รัฐบาลไทยเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด5กับ6 5กับ6บ่มากตัวเนาะพี่น้องเนาะหลุด นะครับ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือนี่พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยเซียนหยวนนะครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ไกลๆอย่างหน่อยพี่น้อง1 ธันวาคม 2567นะพี่น้อง เอา เขียนไปเขียนมากก็เขียนผิด ครับรัฐบาลไทยเซียนหยวน รัฐบาลไทยบอกก็สิเป็นบนล่างนะพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่ง 9 กับ 4 พี่น้อง แต่ว่าจับคู่อาจสิหลายแดดเด้อพี่น้องเด้อ8 9คู่ นะครับแต่ว่าก็มีเน้นให้อยู่ดอก ครับ10 13 16นะครับ47 84 85นะครับ94 95 97นะครับ เก้าชุดเก้าหางมาเบิ่งตัวเน้นในพี่น้องเด้อ เน้นที่ ครับเน้น4หาง 5หางพี่น้อง ครับอย่าลืมว่าบนล่างนะพี่น้องเด้อ วันนี้อาจารย์เพิ่นให้มา เดี๋ยวก็เตรียมไว้ทางข้างหลักร้อย หลักร้อย 7กับ8พี่น้อง ครับ แต่ว่ามักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งนะพี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับรัฐบาลไทย1/12/67พี่น้อง วิ่งข้างล่างนะพี่น้องเด้อ9กับ4หลักร้อย7กับ8พี่น้อง ครับ10 13 16 47 84 85 94 95 97เน้น13 16 47 95 97ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาคือพ่อแต้มว่าแล้วพี่น้องมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมพี่น้องเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโศกๆมันๆและพี่น้องเด้อ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม